ชุดที่ 1 นะครับ ข้อ 1 เซตคำตอบของสมการ log x ฐาน 2 บวก log 16 ฐาน x เท่ากับ 5 เท่ากับเซตคำตอบของสมการในข้อใด ข้อ 1 3กำลัง 2x บวก 1 ลบ 28 คูณ 3กำลัง x บวก 9 เท่ากับ 0 ข้อ 2 2กำลัง x ทั้งหมดกำลัง 2 เท่ากับ 16 ข้อ 3 log x ลบ 1 บวก log x บวก 1 เท่ากับ log 9 ฐาน 100 และข้อ 4 x ยกกำลัง log 4 ฐาน x กำลัง 2 เท่ากับ x กำลัง 2 ลบ 18x บวก 34 ข้อนี้ก็คือเป็นเรื่อง log เป็นการแก้สมการ log ฟังก์ชัน log นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องดูโจทย์ก่อน โจทย์ให้สมการมาคือ log x ฐาน 2 บวก log 16 ฐาน x เท่ากับ 5 เพราะฉะนั้นจากสมการนี้เป็นสมการตัวแปรเดียว เราก็แก้หาค่าคำตอบออกมา หาค่า x ออกมาได้ แล้วก็นำไปเทียบกับแต่ละช้อยที่เราหาค่า x ออกมา ว่าข้อไหนที่มีคำตอบของสมการเหมือนกัน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มกันเลย เซตคำตอบของ <coughs> สิ่งที่โจทย์กำหนดนั่นเอง log x ฐาน 2 บวก log 16 ฐาน x เนาะ เท่ากับ 5 ถูกปะไอ้16 มันคืออะไรอะเราเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนทีละพจน์เนาะ มันคือ log 2กำลัง 4 ฐาน x ถูกปะ log 2กำลัง 4 ฐาน x เนาะเท่าเดิมเนาะ2กำลัง 4 คือ 16 นะครับ log 16 ฐาน x เท่าเดิมเนาะผมเปลี่ยนให้อยู่ในรูปนี้ จากคุณสมบัติของ log เราตบเลข 4 ลงมาได้ถูกปะ กลายเป็น 4 log 2 ฐาน x ถูกปะครับ ดึงตัวเก่าลงมา เนาะเราเปลี่ยนรูปแค่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ เปลี่ยนมาอยู่ในรูปนี้แล้วเนาะ เราสังเกตดีๆ อันนี้เป็น log x ฐาน 2 อันนี้เป็น log 2 ฐาน x มันคืออะไร มันคือส่วนกลับกันถูกป่ะครับ มันคือส่วนกลับกันนั่นเอง สมมุติผมกำหนดให้ a มีค่าเป็น log x ฐาน 2 ผมกำหนดให้ a มีค่าเป็น log x ฐาน 2 นะครับ เพราะฉะนั้นพจน์แรกตรงนี้ก็คือ log x ฐาน 2 ผมเปลี่ยนเป็น a บวกกับ 4 คูณกับ log 2 ฐาน x เป็นส่วนกลับของ log x ฐาน 2 ก็คือ 4 ส่วน a ถูกป่ะครับ เท่ากับ 5 ตอนนี้เราได้สมการอยู่ในรูปของสมการติด a ตัวแปร a มาแล้ว ซึ่ง a มันคือ log x ฐาน 2 นะครับ เราก็แก้สมการ a บวก4ส่วน a เท่ากับ5เนาะ คูณ a ตลอดครับ คูณ a ตลอดทั้งสมการ หลังจากนั้นย้าย 5a มาอยู่ฝั่งนี้เพื่อถอด กำลังสองเนาะ เราก็ถอดสมการออกมากลายเป็น a ลบ1คูณกับ a ลบ4ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่า a ที่เราหามามันต้องเป็น1กับ4เนาะแต่โจทย์ไม่ได้ถามคำตอบ a ถูกปะโจทย์ถามคำตอบของสมการก็คือค่า x โจทย์ถามคำตอบของสมการก็คือ ค่า x ถูกปะ ซึ่ง a เรารู้แล้วเนาะว่า a เท่าไหร่1กับ4และ a มันคือ log x ฐาน2ถูกไหมครับที่เรากำหนดไว้ตอนแรกเท่ากับ1กับ4ถูกปะ หาค่า x ได้ยัง เรื่อง log เนาะเอา2ดันขึ้นไปเนาะเป็นเลขยกกำลังเป็น2กำลัง1กับ2ยกกำลัง4ได้ x มา2คำตอบก็คือ2หรือ16นั่นเอง คำตอบของสมการข้อนี้มี2คำตอบคือ2หรือ16นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ได้คำตอบของโจทย์ ต่อไปเราไปหาคำตอบของแต่ละช้อยเพื่อดูว่าช้อยไหนมีคำตอบตรงกัน โอเคเนาะ ช้อยข้อที่1เลย ช้อยข้อที่1เลยนะครับ ผมกำหนดเลยว่าให้ a เหมือนกันอะให้ a มันเป็นเท่าไหร่ เจออย่างนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นพจน์3กำลัง x อันนี้เป็น3กำลัง 2x ถูกปะ บวก1แล้วมันมีนะแต่ว่าเราจะพิจารณาว่าจะให้ a เป็นเท่าไหร่ ให้ a เป็น3กำลัง x ถูกปะ มันจะอยู่ในรูปของสมการกำลัง2เป็น a กำลัง2คูณกับ a กำลัง2ก็คือ3กำลัง 2x ถูกปะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือบวก1ก็คือ3กำลัง1ก็คือคูณกับ3ถูกปะ มีลบ28คูณ3กำลัง x 28คูณ a บวก9เท่ากับ0เป็นรูปสมการกำลัง2ออกมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นต่อไปเราก็ต้องแยกหาค่า a ออกมา แยกหาค่า a ออกมาครับ2วงเล็บนะ 3a ลบ1ถูกปะ กับ a ลบ9นั่นเอง ได้ค่า a ออกมา a ที่เราได้ครับคือ1ส่วน3กับ9ถูกปะ1ส่วน3กับ9 และจากที่เรา <coughs> คิดนะครับ a เราคือเท่าไหร่นะ3กำลัง x เพราะฉะนั้น3กำลัง x ที่ผมคิดมามันคือ1ส่วน3ก็คือ3กำลังลบ1กับ9คือ3กำลัง2ถูกปะ ค่า x ก็คือลบ1กับ2นั่นเอง ข้อ1นะครับช้อยเป็น x เท่า <coughs> ข้อ1ช้อยนะครับคำตอบของ x คือลบ1กับ2ซึ่งไม่ตรงกับ สมการที่โจทย์กำหนดเนาะ โจทย์ไอสมการที่เราหามามันคือ2กับ16ถูกป่ะเพราะฉะนั้นข้อ1ผิดนะครับนี่ช้อยข้อ1เนาะ ต่อไปเราไปดูช้อยข้อ2ต่อไปเราไปดูช้อยข้อ2นะครับ ช้อยข้อ2คือ2กำลัง x ยกกำลัง2เท่ากับ16ถูกปะ เราเห็นกำลัง2ปุ๊บเรารู้เลยเนาะว่าต้องถอดรากถูกปะครับ เราก็ถอดรากออกมา ฝั่งซ้ายเหลือ2กำลัง x ฝั่งขวาเป็น บวกลบ4ถูกปะครับ ฝั่งขวาเป็นบวกลบ4เนาะ โอเคนะ หลังจากนั้นนะเราก็จะรู้ว่า ค่า2กำลัง x เนี่ยอันนี้เป็นความรู้เดิมนะ2กำลัง x มันจะทำไม มากกว่า0เสมอถูกป่ะครับ2กำลัง x มันจะมากกว่า0เสมอเนาะ คือไม่มีทางเป็นลบนั่นเอง โอเคนะพอเรารู้ว่ามันไม่มีทางเป็นลบ <coughs> พอเรารู้แล้วว่ามันไม่มีทางเป็นลบถูกปะเพราะฉะนั้นเราตัดออกไปได้1ค่าเหลือเป็น เพราะว่าลบ4มันเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ได้ว่า x เป็น2เท่านั้น ได้คำตอบเดียวเนาะ แต่โจทย์ต้องการ คำตอบเท่ากันเลยก็คือ2กับ16เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ยังผิดอยู่ดีนะ ข้อนี้ก็ยังผิดเนาะเพราะฉะนั้นเราไปดูข้อต่อไปคือช้อยข้อ3ช้อยข้อ3โอเค log x ลบ1บวก log x บวก1เท่ากับ log 9ฐาน100 log บวกกันเอาหลัง log มาคูณกัน log บวกกันเอาหลัง log มาคูณกัน ความรู้เดิมนะครับ หลังจากนั้นเราก็ คูณกันไปเลยเป็น x ลบ1คูณ x บวก1เป็น x กำลัง2ลบ1ถูกปะ เท่ากับ log 9ฐาน100โอเคเราเปลี่ยนรูป log 9ฐาน100ก่อน9คืออะไร3กำลัง2ถูกปะ100คือ10ยกกำลัง2ถูกปะครับ จากคุณสมบัติของ log กำลัง2เราตบมาข้างหน้าได้ปะ กลายเป็น2 log 3ถูกปะ ฐาน10กำลัง2เราตบ2มาข้างหน้าได้ปะ ตบ2มาข้างหน้าเป็นส่วนเนาะอย่าลืมนะมันอยู่ข้างล่าง10กำลัง2อยู่ข้างล่างตบกำลัง2มาข้างล่างก็เลยกลายเป็นส่วน2 2อันนี้มาจาก3กำลัง2ตบลงมา10กำลัง2ตบลงมาเป็นส่วนนะครับเพราะมันอยู่ข้างล่างเนาะ10กำลัง2ตบมาเป็นส่วน2เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น1เนาะ ได้ว่ามันเท่ากับ log 3ฐาน10นั่นเองเพราะฉะนั้น log x กำลัง2ลบ1 log x กำลัง2ลบ1เท่ากับ log 3ฐาน10เหมือนกัน log x กำลัง2ลบ1เท่ากับ log 3เพราะฉะนั้น x กำลัง2ลบ1เท่ากับ3เพราะฉะนั้น x กำลัง2ลบ1เท่ากับ3นะครับ เพราะเราก็ได้ว่า x กำลัง2เท่ากับ4 x ที่ได้ก็คือ2หรือลบ2 x ที่ได้ในคำตอบข้อนี้คือ2หรือลบ2ซึ่งวิธีการ หลังจากที่เราได้คำตอบมาแล้วเราต้องอย่าลืมนำไปเช็คเนาะมันเป็นเรื่องล็อกเราต้องนำค่า คำตอบที่เราคิดได้ทั้งสองค่าไปแทนลงไปในสมการล็อก เพื่อดูว่าหลังล็อก มันเป็นลบหรือไม่ หลังล็อกเป็นลบไม่ได้ถูกปะครับหลังล็อกต้องมีค่าเป็นบวกเสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแทนลบ2ลงไปจะพบว่าอันนี้มันกลายเป็นติดลบอันนี้ก็ติดลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ลบ2ใช้ไม่ได้นะครับเราต้องอย่าลืมตรวจคำตอบนะถ้าเป็นเรื่องล็อกเป็นสมการฟังก์ชันต้องตรวจคำตอบเสมอ ส่วนเมื่อเรานำ2ลงไปแทนจะพบว่ามัน ถูกต้องเนาะ สิ่งที่ผิดก็มีแค่อันเดียวก็คือลบ2ผิดเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบเหลือคำตอบเดียวคือ2ก็จะเห็นว่าก็ยังไม่ตรงกับ choice อยู่ดีเพราะก็ยังไม่ตรงกับโจทย์เพราะโจทย์มันต้องการ2กับ16ถูกปะ โจทย์ต้องการ2กับ16เนาะ ไปดูช้อยสุดท้ายครับ เราไปดูตัวทางซ้ายก่อนเลย x กำลัง log 4ฐาน x กำลัง2โอเค 2ตรงนี้เนาะเราดึงไปข้างหน้าได้ไหมอะ2ตัวนี้เราดึงไปข้างหน้าได้ปะได้ถูกปะครับ เรื่องล็อกเนาะเหมือนข้อเมื่อกี้มันกลายเป็น x ยกกำลัง1ส่วน2 ล็อก4ฐาน x ถูกปะครับ2อยู่กำลัง x แต่ x อยู่ข้างล่างถูกปะครับเพราะฉะนั้นเราดึง2ออกมากลายเป็น ส่วน2ก็คือ1ส่วน2หลังจากนั้นเราเอา1ส่วน2กลับขึ้นไปด้านบน มันจะกลายเป็น x log ฐาน x 4ยกกำลัง1ส่วน2คือ root 4ถูกปะครับ คือ root 4เนาะ โอเค จากทฤษฎีของเรื่องล็อก อันนี้เรารู้เลยปะว่าค่ามันเป็นเท่าไหร่ มันตัดกันได้ถูกปะครับ ถ้าเรา มี x log y แต่ฐานด้วย x คำตอบมันจะต้องมีค่าเท่ากับ y ถูกปะ ตรงนี้มันหายไปหมดเลยเนาะถ้า x ยกกำลัง log y ฐาน x คำตอบจะเป็น y นะ คำตอบมันจะกลายเป็น y นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็น x ยกกำลัง log root 4ฐาน x คำตอบข้อนี้คือ root 4ถูกปะ ด้านซ้ายที่เราคิดออกมายาวๆเนี่ยมันกลายเป็น root 4ก็คือ2นั่นเอง ซึ่งมีค่าเท่ากับทางขวาคือก้อนนี้ถูกปะครับ ได้ว่า2เท่ากับ x กำลัง2ลบ 18x บวก34 2เท่ากับ x กำลัง2ลบ 18x บวก34เนาะ แก้สมการต่อ เนาะ หลังจากนั้นเราก็แยกตัวประกอบมันจะกลายเป็น x ลบ2คูณกับ x ลบ16ถูกปะเท่ากับ0คำตอบในข้อนี้ x ก็เป็น2หรือ16ถูกปะ ข้อนี้ก็เลยตรงกับสิ่งที่โจทย์ถามเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตัวเลือกข้อที่4นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตัวเลือกในข้อที่4นั่นเอง เนาะ ก็ จะพบว่าอันนี้มันตรงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดตอบช้อยในข้อที่4นะครับ ตอบช้อยในข้อที่4นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของการแก้สมการ ลอการิทึมเนาะ ซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาคำตอบของโจทย์ มา และก็ไปเช็คทีละ choice เนาะ วิธีการทำมันก็จะคล้ายๆเดิมเป็น pattern เดิมๆเนาะ เราก็ลองไป ดูก่อนว่า ไอ้ ค่าที่โจทย์ให้หานั้น ไอ้ค่าที่โจทย์ให้หานั้นมันมีค่าเท่าไหร่ ก็เริ่มจากอันนี้เนาะ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมานะครับ log x ฐาน2บวก log 16ฐาน x เท่ากับ5เราก็เปลี่ยนรูป16ให้กลายเป็น2กำลัง4หลังจากนั้นเราก็จะได้ว่า log x ฐาน2บวก4คูณกับ log 2ฐาน x มันเท่ากับ5เนาะ ค่า a เราแทนค่า a เป็น log x ฐาน2จะพบว่า log 2ฐาน x มันคือส่วนกลับของ log x ฐาน2มันก็เลยกลายเป็น ส่วน a กลายเป็น a บวก4ส่วน a เท่ากับ5นะครับ หลังจากนั้นเราก็แก้สมการ ได้ว่าเป็น a เท่ากับ1กับ4เนาะ พอเราได้ a เป็น1กับ4แล้วเราก็ไปคิด แทนค่า a ลงไปก็คือ log x ฐาน2เท่ากับ1และ4ได้ค่า x ออกมาเป็น2กับ16เราได้คำตอบของโจทย์ที่โจทย์ต้องการเป็น2กับ16เราก็ไปเช็คแต่ละ choice ข้อที่1ก็คือ3กำลัง 2x บวก1ลบ28คูณ3กำลัง x บวก9ข้อนี้เป็นเรื่องเลขยกกำลังธรรมดาเราแทน a เท่ากับ3กำลัง x basic เนาะก็กลายเป็น 3a กำลัง2ลบ 28a บวก9เท่ากับ0แก้สมการ2ตัวแปรออกมาได้ค่า a ออกมาหลังจากนั้นเราแทนกลับเข้าไป ค่า a เรากำหนดให้เป็น3กำลัง x เราแทนกลับเข้าไป3กำลัง x เท่ากับ1ส่วน3กับ9ได้ค่า x ออกมาเป็น1กับ2ลบ1กับ2นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ยังไม่ถูกเราก็เลยไปดูช้อยต่อไปก็คือข้อ2 2กำลัง x ยกกำลัง2เท่ากับ16ถอดรากครับ2กำลัง x จึงเป็นบวกลบ4จาก2กำลัง x ต้องมากกว่า0เสมอ จาก2กำลัง x ต้องมากกว่า0เสมอเพราะฉะนั้น2กำลัง x เหลือแค่คำตอบเดียวเป็น4เนาะ ค่า x ที่ได้ก็เลยเป็น2ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ยังไม่ถูกเราก็ไปดูช้อยต่อไปช้อยข้อ3 log x ลบ1บวก log x บวก1เท่ากับ log 9ฐาน100 log บวกกันเอาหลัง log มาคูณกันกลายเป็น log x กำลัง2ลบ1ทางขวา log 9ฐาน100เราเปลี่ยนรูปกลายเป็น log 3ฐาน10 log เท่ากับ log ฐานเดียวกันเราจับหลัง log มาเท่ากัน log เท่ากันฐาน log เท่ากันจับหลัง log มาเท่ากัน x กำลัง2ลบ1จึงเท่ากับ3ค่า x กำลัง2ก็คือ4 x ก็คือ2กับลบ2ซึ่งเมื่อเรานำคำตอบไปแทนหลังล็อกจะพบว่าลบ2ไม่เป็นคำตอบที่เป็นจำนวนจริง เพราะฉะนั้นก็คือ ลบ2ไม่เป็นคำตอบก็ตัดออกไปเหลือคำตอบเดียวคือ2 choice 3คำตอบเดียวก็คือ2ซึ่งก็ยังไม่ตรงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดเราก็เลยไปดู choice 4 choice 4โจทย์ x กำลัง log 4ฐาน x กำลัง2เท่ากับ x กำลัง2ลบ 18x บวก34เปลี่ยนรูปอย่างเดียวเลยทางซ้าย x กำลัง2อยู่ฐาน log ถูกปะ อยู่ตรงฐาน log เราดึง2ออกมากลายเป็น1ส่วน2 1ส่วน2 log 4ฐาน x เนาะ1ส่วน2ย้ายตบขึ้นไปข้างบน กลายเป็น4ยกกำลัง1ส่วน2ถูกปะครับกลายเป็น4ยกกำลัง1ส่วน2เนาะก็เหลือเป็น log root 4ฐาน x x log y ฐาน x มันเท่ากับ y สังเกตเนาะ x ต้องเท่ากันนะครับ x log y ฐาน x เท่ากับ y เพราะฉะนั้น ข้อนี้มันก็คือ root 4เท่ากับ x กำลัง2ลบ 18x บวก34ก็คือ2เท่ากับ x กำลัง2ลบ 18x บวก34แก้สมการ2ตัวแก้สมการตัวแปรเดียวสมการกำลัง2ได้ออกมาเป็น x เท่ากับ2กับ16ซึ่งตรง ตามที่โจทย์ต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบช้อยในข้อที่4นะครับ